ฟอเรนเฮียอะไรมึงเนี่ยเมื่อกี้อยู่นอกป้อมแล้วอยู่มาอยู่ข้างใน คืออะไร ไอ้เฮียถีบหน้าคนเล่นได้ป่ะไอ้ควายไอ้นี้ไอ้เฮียนั่งแบบแอคใหญ่เลยควายตู้ไอ้สัตว์
ได้บนเดี๋ยว อ๋อเพนอยู่กลางนี่
รับแดงมี
เรียบร้อยนี่ว่าไงแบบนี้
อยู่นี้อยู่นี้ เฮ้ย
เอาเกิน
นี่ทีเอาให้ว่า
ล่วงไปแล้วเพนบินเข้าไปและไม่ได้ได้แต่ฟอเรนมาเก็บงานเรียบร้อยตัวหนังหมาแม่ เล่นแล้วโอ้โหไอ้เฮียป้อมพ่อมึงไอ้เล่นกับพ่อมึงไอ้เฮีย
ไอ้พี่เด็ก
โดนหัวสวย
โดนยิงโดนจับต่อด้วย
เฮ้ยรอดเฉยว่าจะฟ้า
จะรอดได้ไงโอ้โหรอดเฉย
เฮ้ยลำไหลจัดอะลำไหลจัดอะ
คือจริงๆอ่ะเกมนี้ไม่มีอะไรเลยไอ้นี้เล่นฟอเรนหาพ่อมึงเหรอแค่นั้น จริงๆครับ เอาล่ะครับทุกคนเราก็มาดูในมุมแข่งกันบ้างละกันนะครับผมนะผมจะได้แบบพูดด้วยนิดนึงละกัน
เขาลอริออนไปว่ะ
เอาฟอเรน
ได้เลย
ออนเปิด first pick ครับแล้ว Florentino เย็ดเป็ดน่าจะเอาจริงก็ทำ act กันทุกคนนะครับผมจะบอกให้นะว่า act กันทุกคน
เห็นกูปะวะเนี่ยเพน
โอ้ผมออกแล้วไม่ไหว เขาจะเอาผมจริงเขาผมจริง
เอาแล้ววะ
เมทฟิกแล้วพี่
นี่ว่าไงครับเหลือ3อยู่นะครับนี่
เมทฟิก เมทฟิกแล้วเมทฟิกแล้ว
แต่มันเจ็บจัดเลยว่ะ
เราแบกมาแล้วครับ
แล้วพี่นี้เอาให้
ขอบคุณครับ
เฮ้ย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 ดีดีแพนด้าว่ะ
เฮ้ยสวย
เฮ้ยติดไหวป่ะมัน
เฮ้ยมันกดพานิชป่ะเมื่อกี้
ไม่แน่ใจ
โดนตบ
โดนหัวโดนหัว
เดี๋ยวโดนข้ามไปตบ
เฮ้ยโดนหัว
เร็ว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 
Florentino แบบนี้ฟอเรนนี่มันเวอร์ครับเพนนี่ตีไม่น่าเข้าเลย
ตัวแม่งปรับกี่รอบก็เก่งทุกรอบ
เพื่ออะไรอ่ะทำให้เล่น
ก็เก่งขึ้นด้วย
ทำให้เล่นไม่ได้บ้างไม่ได้หรอ
นี่ทีโดนหัวโดนหัวแพนด้าชัวร์100%
โอ้โหเหี้ยเต็ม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 เลย แหวนเต็มเลย
ยิบไปเลยอ่ะโอ้โห
ตัวเวอร์จัดเลยบ้าบอคอแตกไอ้เหี้ย เห็นแล้วกูแบบเกลียดว่ะไอสัตว์ตัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้ควาย
เฮ้ยโคตรเอา
ได้หมดนะพี่
ได้บนเดี๋ยวอ๋อเพนอยู่กลางนี่
รับแดงมี
เรียบร้อยนี่ว่าไงแบบนี้
อยู่นี้อยู่นี้ เฮ้ย
เอาเกิน
นี่ทีเอาให้ว่า
ให้นะครับป่ามาช่วย
แค่ถ้าอ่อนก็อ่อนไปเลย โอเคฟอร์เรนสวนแบบนี้ครับเพนแล้วอ้อยมาเก็บงานแบบนี้ครับ
ใช่เริ่มอารมณ์แบบเนี้ย
ใช่ ต้องเล่นแล้วไม่พลาดอ่ะ
พี่แสนฟรีอยู่ พี่แสนฟรีไปพี่แสนเขายิงผมอยู่พี่แสน
เฮ้ยเพน เฮ้ยนิดนึง
พี่นี้เอาให้พี่นี้เอาให้
พระเอก
ไปชึงปึงชึงปึงไป
ไปแล้ว
เพนก็หลุดไหม
เพนด้วยครับ
เพนหลุดเลยไม่เคยเห็นในแข่งนะเอา
เพนหลุดกว่าตาใต้
โอ้ยหน่วยชิบหายดูไม่รู้เรื่องเลยครับโคตรมันไฟนี้ล่วงไปแล้วเพนบินเข้าไปและไม่ได้ได้แต่ฟอเรนมาเก็บงานเรียบร้อยตัวหนังหมาแม่ เล่นแล้วโอ้โหไอ้เฮียป้อมพ่อมึงไอ้เล่นกับพ่อมึงไอ้เฮียนะฮะ ตัวเฮียอะไร เดินไปภูมิใจภูมิใจไอ้เฮีย ตัวเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ อ้องตาย
ไม่ต้องขยับ
ลำใส่หัวเจมดิ ไอ้สัตว์หมา ตัวเฮียอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
โอ้ป้อมนี้แบบคืออะไรครับป้อมคืออะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง
บั๊กหรือเปล่าตอนโยกนะครับบั๊กหรือเปล่าครับ โอ้โหต่อนะโอ้โหจะไล่หมีซะแล้วครับเป็นฟอร์เรนจะไล่หมีซะแล้วไอ้เหี้ย
ตัวมันน่าเกลียดหลายอย่างนะ
ใช่มีฟิกอีกนะ
ติดกันทีแล้วไอ้จังหวะเวลาจะหนีแล้วเสือกไหลมาแบบไม่น่าไหลตามมาเนี่ยแม่งโคตรเหี้ยเลย
คือเจอเก่งๆนี้ตามนาคอสบาย
ใช่ คือจังหวะแบบมึงไม่น่าไหลมึงยังไหลมาได้บางจังหวะ
เออ
เวลาเจอมันอะ
แดดไปชิงต่อทีสองชิงคีป
กูอยากเห็นหน้าคนผลิตครับผมนะให้ทีจะชีวิตนี้กูต้องรู้ให้ได้ใครเป็นคนคิดนะไอสัตว์ กูจะนอนตายตาหลับครับ
หายไปไหนวะ
โดนหัว
ให้พี่เด็ก
โดนหัวสวย
โดนยิงโดนจับต่อด้วย
เฮ้ยรอดเฉยว่าจะฟ้า
จะรอดได้ไงโอ้โหรอดเฉย
เฮ้ยลำไหลจัดอะลำไหลจัดอะ
Florentino ทุกคนสังเกตดีครับโอ้โห item แบบ
โดน ulti Laville
เฮ้ยแต่รอด
โอ้โหแต่เราแต่ฟอร์เรนไหล
ฟอร์เรนเฮียอะไรมึงเนี่ยเมื่อกี้อยู่นอกป้อมแล้วอยู่มาอยู่ข้างใน คืออะไร ไอ้เฮียถีบหน้าคนเล่นนะไปควาย เป็ดไอ้นี้ไอ้เฮียนั่งแบบแอคใหญ่เลยควายตู้ไอ้สัตว์ ตัวอะไรของมึงตัวเฮียอะไรของมึงตัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้เฮีย ก็คงจะอยู่อย่างนี้อีกยาวๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราต่อต้านไม่ได้วันนี้ผมก็จะเข้าร่วมนะ แอค
ผมเขาได้ผมจริง
มันเอาแม่งจริงอะดิ
เพราะผมจริงไม่ยกนะ
ไม่ได้ดีประเด็น
ไม่มีร้านนะพี่80 วิเลย เฮ้ยเขาที่หัวเอ้ยเราอยู่พี่เราอยู่
ทีนี้เอาแล้วว่ะ
เฮ้ยไป
หน้าส้นตีนทุกตัวเล่นฟอร์เรนไอสัตว์มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาดอกว่าวแล้วไงต่อ มานี่ชิงดอกต่ออ่ะเห็นไหมเห็นไหมโยกมากิดงายเปิดแล้วมารำครับรำอ้าวรำฟิกเกอร์เข้ามารำอ้าวรำมองทันได้ไง เสียงเต็ม TikTok นะใครไม่ก็ช่างสรรหาไปตัด
อ่า
เฮ้ยสวย
ได้ครับได้
นี่ไงยิงกดอิโมจิด้วยกันนะ
ผมอยากโชว์ว่า
เอก พี่
รุนแรงอยู่นะครับ
โอ้โหโดนลากกูหายเลย
เปิดก็ต้องแลกไปแบบเนี้ยครับแต่ว่าก็เกือบตายนะแต่ว่าก็ต้องแลกไปครับผมและหมาแล้วก็ลามคิ้วเรียบร้อยครับผม
ใส่ทัวร์นี้จะไม่ได้เล่นฟอร์เรนกันนะพี่
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดอย่างเงี้ยถ้าเห็นเขาถามใครนี่ที่อ๋อแบนเลยฟอร์เรนอ่ะไม่ต้องให้หลุด
แต่ฟอร์เรนน่าจะรอดยาก
คือจริงๆอ่ะเกมนี้ไม่มีอะไรเลยไอ้นี้เล่นฟอร์เรนหาพ่อมึงเหรอแค่นั้น จริงๆครับ คือจริงๆแบบเกมเนี้ยมันอาจจะสมดุลขึ้นครับถ้าโคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่เล่นแบบ Florentino เพราะว่ากิจมันก็บินยับยับแล้วใช่ปะล่ะเออระแวงไอ้กิจบินไม่พอยังต้องมาระแวงฟอร์เรนปิดงานอะไรอย่างเงี้ยโอเคไอ้นี้มึงกูถามก่อนมึงเล่นฟอร์เรนหาพ่อมึงเหรอ
ผมขอโทษ
ไหนบอกไม่มีแล้วไง
คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาระแวงกิจบินก็แล้วนะคือกิจแม่งบินปุ๊บไอ้เฮียนี่เดินมาแบบเดินมาควายหลังควายหลังทำไมมึงควายหลังทำไม
เอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะตอนพี่นี้มาทีมผมอะเพลงเวียดนามขึ้นนะ
ครับ
ตัวอะไรไปหยุดฮัลโหล
พี่เขาขโมยตัว carry ผมไปครับ
เอาตัวอะไรไปหยุดครับ